วันนี้เราก็มีนี่เลยนะคะ ขนมรังผึ้งนะคะ เราก็มีขนมรังผึ้งนะคะ วันนี้เราก็มารับประทานกันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่สวยๆ นิ่มๆนะคะ มีความนุ่มความนิ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ มีความหวานมันแล้วก็หอมนะคะเนาะ หอมมากๆ หอมนะคะเนาะ จะบอกว่ารับประทานอร่อยนะคะ จะบอกว่ามีความนุ่มนะคะทุกคนค่ะ นะคะ ตัวเนื้อแป้งของเขาจะมี นี่นะคะ จะมีเรียกว่า จะมี อร่อยค่ะทุกคนค่ะกินเพลินๆเลยนะคะเนาะ เขาทำได้สวยแป้งก็นิ่มนะคะ ข้างในเขาก็จะมีข้าวโพด มีข้าวโพดด้วยนะคะเนาะ อร่อยมากๆ นิ่มหอม หวาน จะบอกว่าหวานไม่มากหวานนิดๆ เหนียวหน่อยๆ นุ่มๆ หวานมันหอมๆ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ นี่ แบบเด้งๆเลยนะคะทุกคนค่ะเนี่ย แป้งเขาจะเป็นแบบเด้งๆแบบนี้เลยเนี่ย เด้งดึงเลยนะคะ นี่นุ่มๆเด้งดึงนะคะ อืม รับประทานอร่อยมากๆเลยค่ะ คือสัมผัสได้เลยว่าความนิ่มความฟูของเนื้อแป้งเนื้อขนมนะคะเนาะ หวานนิดๆอร่อยมากๆ แบบเขาจะมีเอกลักษณ์ในตัวของเขานะคะเนาะ ความนิ่มความฟูของแป้งแล้วก็ จะบอกว่าเวลาเราเคี้ยวจะเป็นนุ่มๆหนึบๆ ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม รับประทานแบบเพลินเลยนะคะเนาะ ไม่หวานมาก สำหรับคนที่ท่านไหนควบคุมน้ำตาลเนาะ ทานได้ เพราะว่าเขาไม่หวานมาก แป้งเขามีความนุ่มความเด้ง แล้วก็สีก็สวย สีของเขาจะบอกว่า อืม ความยืดหยุ่นความเด้ง อืม อร่อยค่ะทุกคนค่ะ